สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมอทำดีค่ะ
ทำดีมากอะ
มาอีกนะ ไว้มาใหม่นะคะ
โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่สปสช.ได้จัดร่วมนะคะซึ่งเราเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะก็ได้รับโอกาสนี้แน่นอนเลยค่ะผู้ปกครองลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการนำพานักเรียนไปตรวจทันตกรรมตามคลินิกหรือโรงพยาบาลแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกนะคะโดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเลยนะคะมาตรฐานในเรื่องของรถทันตกรรมของโครงการนี้นะคะดีมากทำให้เด็กๆเนี่ยแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของการใช้บริการรถทันตกรรมนะคะ
โครงการทำฟันฟรีกับสปสชนะคะก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆนะคะให้นักเรียนได้ตระหนักนะคะถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพช่องปากนะคะที่สำคัญก็ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นการประหยัดให้กับผู้ปกครองค่ะทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนด้วยค่ะก็สะดวกสะอาดได้มาตรฐานที่สำคัญนะคะเข้าถึงแล้วก็ทั่วถึงนักเรียนทุกคนค่ะบรรยากาศบนรถก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นเด็กๆไม่กลัวค่ะมีความสุขค่ะ
ในส่วนของรถทันตกรรมนะคะต้องบอกว่าดีมากเลยค่ะเพราะว่าภายในรถนะคะมีอุปกรณ์ครบครันเลยค่ะแล้วก็คุณหมอใจดีด้วยค่ะในการทำฟันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทางโครงการสปสชนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ทุกๆฝ่ายที่ทำงานนะคะแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอคุณพี่พยาบาลทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาตรวจสุขภาพฟันฟรีให้เด็กๆค่ะ
คือถ้าตอบในส่วนของโรงเรียนแม่พระปฏิมาแต่เพียงที่เดียวเนี่ยครับก็ถือว่าสะดวกสบายครับเพราะว่าเราคำนึงเรื่องของพื้นที่เป็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ยการมาด้วยรถทันตกรรมนะครับมันก็ช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าถึงบริการดังนั้นการบริการของบริษัทเนี่ยนะครับก็ทำให้โรงเรียนได้รับความสะดวกสบาย
ค่ะสำหรับในการให้บริการของสปสชก็ทำให้ผู้ปกครองลดภาระในการค่าใช้จ่ายแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ช่วยประหยัดได้มากขึ้นค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ ดีใจที่มีรถมาที่โรงเรียนค่ะไม่เจ็บครับ ฟันแข็งแรงดีค่ะไม่เจ็บค่ะ
ใช้เวลานานไหม
ไม่นาน
ชอบไหม
ชอบฟันขาวครับสะอาดครับ
สบายมากเลยค่ะหมอมือเบามากเลยค่ะ
น้องผู้กันมาเคลือบฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสปสช
ขอบคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีจากสปสชนะคะเด็กๆก็รู้สึกว่าโครงการนี้นะคะคงจะต้องมีต่อในปีต่อๆไปค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเด็กๆจะมีสุขภาพฟันที่ดีขึ้นหลังจากที่เราได้ส่งเสริมร่วมกับโครงการนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณโครงการดีๆจากสปสชนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็ทันตแพทย์ทุกท่านนะคะก็อยากให้มาอีกนะคะ
ทางคุณครูก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้แล้วก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ไปนานๆเลยค่ะ